สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกคนเลยนะครับ อัปเดตแผนในช่วงเช้ากันนิดนึงนะครับ สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะฮะ ทองคำนะครับ <coughs> มีการปรับฐานแล้วก็ยกตัวขึ้นนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ แผนของเราก็จะเป็นเรื่องของการ follow trade นะครับ ตามแนวโน้มนะ แต่ว่าโซนที่เราจะ follow นะครับ ก็จะเป็นแนวนะก็จะเป็นแนว อ้าว เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ เชื่อมต่อ เอ๊ะ ในเพจ Facebook เห็น เห็นหน้าจอไหมครับ เห็นเนาะ เพจ Facebook เห็นหน้าจอเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันขึ้นแจ้งเตือนคือยังไงนะ เดี๋ยวนะ ขอหยุดสตรีมมิ่งแป๊บนึง เอ๊ะ ทำไม